สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ เสนอ มิสเตอร์มาตรวัด นิมทีแมนโชว์ สวัสดีครับ ผมนิมทีแมน จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวความมหัศจรรย์ของการวัดที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความยาวบนไม้บรรทัด หรือน้ำหนักบนตาชั่ง การวัดมีประวัติความเป็นมากว่า 3,000 ปีก่อนคริสตกาลและมีวิวัฒนาการควบคู่กับความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวัฒนธรรมของมนุษย์ การวัดเป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีทุกสาขา เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารเพื่อบอกขนาด ปริมาณ ตำแหน่ง สภาวะ และเวลา ซึ่งศาสตร์แห่งการวัดนี้เรียกว่า มาตรวิทยา หรือเมโทรโลจี อยากรู้จักเรื่องราวของพวกผมและก็เพื่อนๆให้มากกว่านี้ก็ออกเดินทางไปด้วยกันนะครับ นิมทีแมนโชว์ตอนเปิดโลกมาตรวิทยา
นี่มันต้องยาวเท่านี้
ไม่ใช่ ยังไม่เท่ากัน น้อยหน่องขี้โกง
เปล่านะ ดูเนี่ย5 คืบพอดีเป๊ะเลย
ของน้อยหน่าก็5 คืบ ทำไมมันไม่เท่ากันคะ
ทำอะไรกันครับ
นิมทีแมนดูสิทำไมเส้นของน้อยหน่าไม่เท่ากับน้อยโหน่งล่ะ
นี่มันก็5 คืบแล้วนี่นา
วัดไม่ผิดหรอก แต่ว่า
มันคนละเครื่องมือวัดกัน
คนละ
เครื่องมือวัด
ไหนดูสิ นี่ไง ถึงจะเป็นคืบเหมือนกัน แต่ก็ยาวไม่เท่ากันนะ
อ๋อ ก็เลยทำให้เราวัดได้ไม่เท่ากัน
แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ
เราก็ต้องหามาตรฐานการวัดไง อย่างเช่นว่า เลือกว่าจะใช้คืบของน้อยหนา หรือว่าคืบของน้อยโหน่งกันแน่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ในอดีตหน่วยวัดต่างๆมักเกิดขึ้นจากกำหนดเกณฑ์มาตรฐานใกล้ตัว อย่างเช่น ประเทศอังกฤษเขาก็วัดน้ำหนักเป็นปอนด์ วัดความยาวเป็นนิ้ว เป็นฟุต นิ้วก็มาจากการใช้นิ้ววัด ฟุตก็มาจากการใช้เท้าวัด อย่างบ้านเราก็คิดน้ำหนักเป็นบาท เป็นชั่ง วัดความยาวเป็นคืบ เป็นศอก เป็นวา เพื่อให้การค้าขายและการแลกเปลี่ยนวิทยาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีระหว่างกันสะดวกขึ้น ก็เลยต้องมีการกำหนดหน่วยวัดที่เป็นกลางหรือเป็นสากล
อย่างนั้นทุกๆประเทศก็จะใช้หน่วยวัดสากลนี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวของมาตรวิทยามากกว่านี้ ตามมาเลยครับ นิมทีแมนโช ตอนระบบหน่วยวัด SI Units
นิมทีแมนคะ สัญลักษณ์พวกนี้คืออะไรคะ
สัญลักษณ์พวกนี้ก็คือ ตัวอักษรย่อของระบบหน่วยวัดสากล หรือระบบหน่วยวัด SI Units ครับ
แล้วใครเป็นคนกำหนดหน่วยวัดสากลล่ะครับ
โลกนี้ยังมีมาตรวัดอื่นๆอีกมากมาย โดยเราจะวัดตามระบบของหน่วยวัดที่เรียกว่า หน่วยวัดสากล หรือระบบหน่วยวัด SI Units International System of Units ระบบหน่วยวัด SI Units เป็นหน่วยที่เราจำเป็นต้องรู้เพื่อใช้วัด ความยาว มวล เวลา กระแสไฟฟ้า อุณหภูมิ ปริมาณของสาร ความเข้มของการส่องสว่าง
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ผมนายเมตรตัวแทนการวัดหน่วยความยาว ต้องการวัดอะไร กว้างยาวลึกแค่ไหนให้บอกมา ผมจะอาสาลงไปเอง
ยินดีที่รู้จักค่ะ
ยินดีที่รู้จักครับ
หน่วยวัดความยาว เราวัดกันเป็นเมตร หรือเมเทอร์ ใช้สัญลักษณ์ตัว M
ไหนไหนไหนดูสิน้อยหน่ากับน้อยโหน่งสูงเท่าไหร่ สูงเท่ากันเป๊ะ สมแล้วที่เป็นคู่แฝด
แต่ถ้าอยากจะรู้ว่าใครหนักกว่าใครก็ต้องมาวัดมวลของวัตถุกันหน่อย
มวลของวัตถุ
ครับ มวลของวัตถุ ซึ่งการวัดมวลของวัตถุ เราวัดกันเป็นกิโลกรัม พอคุ้นๆกันไหมล่ะครับ
อ๋อกิโลกรัม
อ๋อกิโลกรัม อาแฮมกระผมนายตาช่างครับ ตั้งกิโลตรงเป๋งเจ้าของสัญลักษณ์ KG ครับ อันเนี้ยน้อยโหน่งรู้จักดี เพราะน้อยหน่าชั่งน้ำหนักตัวอยู่แทบทุกๆวัน
ส่วนนี่น้อยหนากับน้อยโหน่งคงจะรู้จักดีอีกเช่นกัน
ติ๊กตอกติ๊กตอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนาฬิกา
คุณนาฬิกา
เดินต๊อกต๊อกร้องบอกเวลาติ๊กตอกติ๊กตอก
คุณนาฬิกาเนี่ยเขาคอยวัดเวลา หน่วยของเขาก็คือ วินาที หรือ second เจ้าของสัญลักษณ์ตัว S เล็กไงล่ะครับ ส่วนที่เปล่งพลังอยู่ทางนี้ก็คือ คุณแอมแปร์
สวัสดีเด็กๆผมเป็นตัวแทนของกระแสไฟฟ้า เด็กๆรู้ไหมว่ากระแสไฟฟ้าอย่างผมมีประโยชน์ยังไง
ก็เป็นพลังที่สะอาดไม่ก่อมลพิษ
และมีประโยชน์มหาศาล
ถ้าคิดจะวัดกระแสไฟฟ้าอย่างเราให้ได้ก็ต้องใช้หน่วยวัดแอมแปร์ที่มีสัญลักษณ์เป็นตัว A ใหญ่เท่านั้นนะ
ว้าว ส่วนจะวัดอุณหภูมิต้องนี่ใช้เทอร์โมมิเตอร์อย่างฉัน ซึ่งหน่วยของพวกเราคือเคลวินหรือที่รู้จักย่อๆว่า K
แต่ถ้าต้องการวัดปริมาณของสารเราก็
จะต้องวัดเป็นโมลอย่างผมนี่แหละครับนี่ไงครับสัญลักษณ์ของผม MOL โม
ยินดีที่รู้จักค่ะ
ยินดีที่รู้จักครับ
แล้วถ้าเราต้องการวัดความเข้มของแสงสว่าง นิมทีแมนก็ต้องขอแนะนำให้รู้จักกับมิสแคนเดล่า
Hello everybody
ว้าวสวยจัง
สวัสดีจ้าทุกๆคน ฉันมีชื่อว่า
มิสแคนเดล่าทำหน้าที่วัดความเข้มของแสง มีหน่วยเป็นแคนเดล่าหรือมีสัญลักษณ์สั้นๆว่า CD จ้า นี่แค่หน่วยวัด SI เท่านั้นนะ ถ้าเราเอาหน่วยวัด SI หลายหน่วยมาประกอบกันยังเป็นหน่วยอื่นๆเยอะแยะทีเดียวแหละโดยมีชื่อเรียกว่าหน่วยอนุพันธ์
อ๋อฮะนิมทีแมนมีเพื่อนๆในโลกมาตรวิทยาเยอะแยะไปหมดเลย
เห็นไหมว่าเรื่องราวน่าสนุกของมาตรวิทยายังมีอีกเยอะแยะเลย ถ้าอยากสนุกมากกว่านี้เดี๋ยวนิมทีแมนจะพามาทัวร์ต่อเลยนะครับ
เย้
นิมทีแมนโชว์ ตอนระบบมาตรวิทยาแห่งชาติ น้อยหนากับน้อยโหน่งรู้ไหมว่าเราจำเป็นต้องวัดสิ่งต่างๆเพื่ออะไร
วัดเพื่อให้มันถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับเราวัดสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดความถูกต้องมั่นใจเป็นการควบคุมมาตรฐานที่อ้างอิงได้ และเป็นประโยชน์ในการศึกษาวิจัยนวัตกรรมและศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อย่างนี้การวัดที่ดีก็ต้องถูกต้องแม่นยำใช่ไหมครับ
แม่นแล้วยิ่งเครื่องมือการวัดพัฒนามากขึ้นเท่าไหร่ก็วัดค่าได้ละเอียดมากเท่านั้น
ความถูกต้องก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
แล้วน้อยหนากับน้อยโหน่งรู้ไหมว่าเมืองไทยของเราน่ะมีการตราพระราชบัญญัติชั่งตวงวัดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2466 โน่นแล้ว โดยเราใช้ระบบเมตริกเป็นระบบการวัดของประเทศเช่นเดียวกับหลายๆประเทศทั่วโลก
ว้าว นิมทีแมน พาเรามาที่ไหนคะเนี่ย
เจ๋งไปเลย
อะแฮม ที่นี่คือสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติยังไงล่ะครับ
อ๋อเยี่ยมไปเลย
อ๋อ เยี่ยมไปเลย
ที่นี่นอกจากจะถือว่าเป็นบ้านของพวกเราชาวมาตรวิทยา และยังเป็นที่ทำงานของพี่ๆนักมาตรวิทยาของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติด้วยนะครับ
สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติคืออะไรคะ
สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2541 โดยเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่จัดหา รักษา และพัฒนามาตรฐานแห่งชาติ เพื่อรองรับความต้องการวัดในปัจจุบันและอนาคต รวมถึงเป็นผู้นำในการพัฒนา และผลักดันให้เกิดระบบมาตรวิทยาแห่งชาติ ที่มีพื้นฐานมั่นคงมีประสิทธิภาพสำหรับเป็นนกลไกในการถ่ายทอดค่าวัด เพื่อสร้างเสริมความสามารถทางการแข่งขัน แก่ภาคอุตสาหกรรม และภาคเศรษฐกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้นี่เอง
โดยสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ จะคอยจัดหา รักษา พัฒนามาตรฐานการวัดแห่งชาติ ให้เป็นที่ยอมรับและเชื่อถือในระดับสากล และถ่ายทอดค่าความถูกต้องของการวัดไปสู่กิจกรรมการวัดต่างๆ ในประเทศ จากนั้นมีห้องปฏิบัติการสอบเทียบทั้งภาครัฐ และเอกชน จะเป็นนกลไกสำคัญในการถ่ายทอดค่าวัด จากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ไปสู่ผู้ประกอบการในโรงงานในภาคอุตสาหกรรม ที่มีการผลิตสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่น้องๆใช้กันในชีวิตประจำวันยังไงล่ะครับ
อย่างนี้ก็ถือว่าทำให้บ้านเรามีมาตรฐานการวัดที่ดีขึ้น ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ แต่การที่เครื่องมือวัดของโรงงานในภาคอุตสาหกรรมจะมีความถูกต้องแม่นยำนั้น เครื่องมือวัดเหล่านี้จะต้องได้รับการสอบเทียบ และมีความสามารถสอบกลับได้ของการวัด
อะไรนะคะ การสอบเทียบ ความสามารถสอบกลับได้ของการวัด
งงใช่ไหมล่ะครับ งั้นเรามาดูไปพร้อมๆกันในตอนต่อไปเลยครับ นิมทีแมนโชว์ตอน มาตรวิทยา เรื่องน้อยนิดประโยชน์มหาศาล ในการผลิตสิ่งของต่างๆ เราจำเป็นต้องหามาตรฐานการผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีมาตรฐาน
ว้า พังหมดเลย
นี่คือผลของการใช้เครื่องมือวัดที่ไม่ได้ผ่านการสอบเทียบ และไม่มีความสามารถสอบกลับได้ของการวัด
แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องนี้เรามีวิธีแก้ไข
ยังไงล่ะคะ
เราก็ต้องส่งเครื่องมือวัดในโรงงานไปสอบเทียบกับห้องปฏิบัติการสอบเทียบ แล้วห้องปฏิบัติการสอบเทียบก็จะสอบเทียบไปยังสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ถ้าเราทำอย่างนี้ห่วงโซ่ไม่ขาดสายก็ทำให้มีความสามารถสอบกลับได้ของการวัด โดยเริ่มจากระดับมาตรวิทยาแห่งชาติ แล้วลงไปยังระดับห้องปฏิบัติการสอบเทียบของภาครัฐ และเอกชน ไปสู่มาตรฐานอ้างอิงของภาคอุตสาหกรรม คราวนี้บรรดาเครื่องไม้เครื่องมือตรวจวัดและทดสอบต่างๆ ก็สามารถใช้ได้ตามมาตรฐานและข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์
อ๋อ อย่างนี้นี่เองที่เรียกว่าการสอบเทียบ และความสามารถสอบกลับได้ทางการวัด ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพและได้มาตรฐาน
ใช่ครับ ระบบมาตรวิทยานี่ถือว่าช่วยลดผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐาน ลดความสูญเสียจากการผลิต อันเป็นการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอีกทางหนึ่ง ก็ถือได้เลยนะครับว่า เป็นการปรับโครงสร้างทางอุตสาหกรรมของประเทศให้มีความถูกต้องแม่นยำมากขึ้น ช่วยสนับสนุนการส่งออกทำให้มีโอกาสแข่งขันในตลาดระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นด้วย
ยังไงล่ะคะ
อ้าว ก็แบบว่าเรามีเครื่องมือวัดที่ได้มาตรฐานเท่ากันทั่วโลก คราวเนี้ยจะผลิตอะไรก็ได้มาตรฐานเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คราวนี้สินค้าไทยก็จะได้โกอินเตอร์
<laughs> แน่นอนครับ เพราะในการค้าระหว่างประเทศกับประเทศคู่ค้าในทวีปต่างๆทั่วโลก เขาจะมีข้อกำหนดทางเทคนิคหรือมาตรฐานใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งกลายเป็นอุปสรรคประการหนึ่งของการส่งออก การพัฒนาระบบมาตรวิทยาแห่งชาติให้เป็นที่ยอมรับเชื่อถือได้ จะช่วยสร้างความมั่นใจต่อผลการวัด และความสามารถสอบกลับได้สู่มาตรฐานแห่งชาติได้ ซึ่งถือเป็นเงื่อนไขจำเป็นขั้นต้นในการได้รับการรับรอง ISO 9000 ISO 14000 และระบบอื่นๆด้วยครับ
โอ้ อย่างนี้เราก็น่าจะวัดทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ เพราะเรื่องราวของมาตรวิทยานั้นประยุกต์เข้ากับชีวิตประจำวัน และสาขาวิชาอื่นๆอีกมากมาย โดยเฉพาะเรื่องการชั่ง ตวง วัด
อย่างการชั่งน้ำหนักการขายของ การตวงสินค้า การวัดความยาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และถ้าซับซ้อนมากขึ้นก็อย่างเช่น มาตรวิทยากับการดูแลความปลอดภัยในท้องถนน ด้วยการวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในลมหายใจ หรือการวัดหาปริมาณมลพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ หรือมาตรวิทยาการดูแลสุขภาพอนามัยในการวัดค่าทางการแพทย์ เช่น คลื่นหัวใจ คลื่นสมอง
โอ้โห เรื่องราวของมาตรวิทยาเนี่ยเยอะแยะจริงๆ และมีความสำคัญต่อชีวิตเรามากเลยทีเดียวนะเนี่ย
ใช่แล้วครับ นี่แหละที่เรียกว่ามาตรวิทยา เรื่องน้อยนิด ประโยชน์มหาศาล